ได้หน่อไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งต้นไม้นะคะ เต็มตะกร้าเลยค่ะ เราก็จะเดินทางกลับกันนะคะทีเนี้ย
ไป
น่ะตัวเล็กเราก็เต้นเงียบเงียบเงียบ
มาจูงมือ
จูงมือไหมแม่จูงมือให้ไหม
มา ไป
น้ำนะคะ ถึงจะไหลแรงแต่ก็ไม่เท่าตอนที่เรามารอบนั้นนะคะน้องมุกตาค่ะ เก่งนะคะ ตัวเล็กไม่ให้พ่อจูงนะคะ แล้วก็อย่างว่านะคะเนาะเด็กไม่กลัวนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับนะคะ เราได้เอาแค่พอแกงนะคะ น้ำไหลเชี่ยวมากเลยค่ะ ตัว
เดิน
น้ำไหลเชี่ยวน่ากลัวมากเลยค่ะ โอ้มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สวยนะคะ ถ้ามองด้วยตาเปล่าแต่นี่มันมองด้วยกล้องนะคะ อาจจะเป็นแบบ ไม่ค่อยนะคะ ตอนนี้เราก็กลับแล้วนะคะ กลับค่ะเดินทางกลับแล้วนะคะ พ่อกับลูกก็เดินนำหน้าไปแล้วนะคะ บรรยากาศที่นี่สวยจริงๆค่ะ สวยอย่าบอกใครเลยนะคะ นานๆทีมานะคะ ยังรู้สึกโอเคนะคะ กับแก่งกอกนะคะ ตาเอ๋ พ่อไหนเขาย่างขึ้นไปวะ มันจะบูบืนนะ ตอนนี้ รถเราก็จะจอดไว้ตรงนี้นะคะ ไป มาเร็วมากับแม่เร็วๆ ไปวิ่ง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  ไปวิ่งวิ่งวิ่งนำหน้าแม่เลยวิ่ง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  น้องมุกตาวิ่งแล้ววิ่งรอพ่อนะคะ ถ้าเราขี่ขึ้นไปพร้อมกันนะคะรถอาจจะน็อกได้อีกนะคะ เราก็ต้องขอเดินนะคะเนาะ ถ้าเราไม่เดินเราก็จะกลับบ้านไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะมีปัญหาเกิดขึ้นอีกค่ะ เราก็ต้อง เดินก่อนนะคะ มันทางมันชันค่ะ ไป แล้ววิ่ง จะจะตึงจะจะตึงจะ อะไรลูก หืม ไอ้ มามามา ตัวเล็กมา อะไร อะไรอ่ะ
ของแม่รถ
ให้แม่อุ้มนะคะ เดี๋ยวพ่อก็มา เอาตรงนั้นแหละ เราก็จะเดินขึ้นมารอดีๆนะคะ เพราะว่ารถมันไม่แรงเนาะ เดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนรอบที่แล้วนะคะ ไม่ไกลนะคะ เดินขึ้นมาไม่ไกลค่ะ ก็จะถึงถนนนะคะ อันนี้เราก็เดินขึ้นมาจะเกือบจะถึงถนนนะคะ ดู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  นี่ตรงนี้ก็มีหน่อไม้นะคะ มีเหมือนกันค่ะ โอ้หน่อใหญ่มากเลยค่ะ น้องตาเราไม่เป็นนะ เดี๋ยวแม่ไปเอาหน่อไม้กันลูก ตั้งกล้องไว้ก่อนเนาะ สักครู่นะคะ อยากจะลุกไปเอาหน่อไม้ค่ะ หนูรอแม่ตรงนี้นะ เอาไว้ตรงนั้นนะ กล้องเดินมาเด้อ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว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  พอแล้ว ได้แล้วนะคะ อุ้ย จุ๊บมุกตา รอแม่หน่อย มาแล้ว อุ้ย อ๋อ ลื่นนะคะ ตาวิ่งไปไหน อ๋อ เมื่อกี้ลื่นนะคะ ลื่นเลยค่ะ ได้อีกนะคะ ได้เพิ่มอีกนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้พ่อไม่พ่อทิ้งลูก
อันนี้คือสวนน้อยนะครับผม
ค่ะใช่เรามาแค่30 นาทีเองเนาะ
ครับผมไป
ไม่นานนะคะ
เดี๋ยวขึ้นรอขึ้นข้างบนนู่นเป็นไง
อ๋อโอเคค่ะ
เดี๋ยวรถน็อก
เด็กกลัวรถน็อกนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำแร่นะคะ ของชาวบ้านเนาะ
ครับผม
ค่ะใครผ่านมา
อันนี้กินได้ครับ
กินได้นะคะ น้ำตัวนี้นะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดีเดย์ Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ